พระธรรมราชานุวัตรเจ้าคณะภาค 10เป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายกรองตรีไตรรัตน์เครือบุตรดีมหาโชคเป็นประธานฝ่ายคารวาสในพิธีมอบตาตั้งรองเจ้าคณะอำเภอศิลาลาดแด่พระปลัดจรัญอนังคโนเจ้าคณะตำบลคลีกิ้งเจ้าอาวาสวัดดงเก้ากัลยาราม โดยมีพระมหาพิลักษ์ปัญญาวโรเลขาธิการเจ้าคณะภาค 10พร้อมด้วยคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจังหวัดศรีสะเกษร่วมแสดงความปลาบปลื้มปิติยินดีในพิธีดังกล่าวที่ศาลาวัดดงเก้ากัลยารามตำบลคลีกิ้งอำเภอศิลาลาดจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับพระปลัดจรัญอนังคโนเป็นพระนักเทศน์พระนักปฏิบัติที่พุทธศาสนิกชนทั่วไปให้ความเคารพนับถือศรัทธาโดยเฉพาะชาวอำเภอศิลาลาดอำเภอใกล้เคียงและจังหวัดใกล้เคียงอีกทั้งยังเป็นประธานสงฆ์อุทยานธรรมดงยางสถานที่ปฏิบัติธรรมนำอบรมพระสงฆ์สามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้สนใจปฏิบัติธรรมกรรมฐานและออกจาริกธุดงค์ในภาคต่างๆของประเทศไปตามป่าเขาจนมีหมู่คณะสนใจติดตามเพิ่มมากขึ้นพร้อมทั้งจัดอบรมธรรมะและแสดงธรรมตามวัดหน่วยงานราชการโรงเรียนชุมชนต่างๆจนเป็นที่รู้จักของพระสงฆ์สามเณรและประชาชนมากมาย บุญทันทุศรีวันรายงาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือให้ค้นหากุญแจรถที่ตกลงไปในน้ำบริเวณถนนสายตากสิน 5 ตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โดยบริเวณที่เกิดเหตุพบหญิงสาวชาวจีนกำลังยืนรออยู่จึงได้สอบถามข้อมูลผ่านล่ามคนไทยทราบว่าหญิงคนดังกล่าวได้ทะเลาะกับแม่และด้วยความโมโหจึงได้ปากุญแจบ้านกุญแจรถทิ้งลงในคลองหลังบ้าน ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ช่วยกันลงงมค้นหาทั้งในคลองและในป่าหญ้าริมคลองจนพบพวงกุญแจอันที่หนึ่งตกอยู่ในป่าหญ้าและค้นพบต่อจนพบพวงกุญแจอันที่สองจนกระทั่งเวลาผ่านไปได้ใช้มีดขอถางป่าจนเตียนแต่ก็ยังไม่พบกุญแจอันที่สามประกอบกับเริ่มมืดค่ำแล้วทำให้กู้ภัยบางส่วนถอนกำลังกลับและนัดหมายจะช่วยกันค้นหาในช่วงเช้า แต่ด้วยความที่อยากจะหากุญแจให้เจอจึงได้ตัดสินใจให้สาวจีนรายนี้ลองปาก้อนหินไปในทิศทางที่พอจะจำได้อีกครั้งหนึ่งจากนั้นได้ลงค้นหาอีกรอบจนกระทั่งเจอกุญแจรถยนต์อันที่3และนำขึ้นมาได้สำเร็จ เมื่อหญิงสาวได้กุญแจครบแล้วได้ขอบคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่มาช่วยกันค้นหาในครั้งนี้ จรัญ บรรยงเสนารายงาน กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ขี่มาด้วยความเร็วขณะฝนตกพุ่งเข้าชนท้ายรถยนต์กระบะอย่างแรงจนคนขับขี่จักรยานยนต์เสียชีวิตคาที่เหตุเกิดบริเวณหน้าร้านกล้วยปิ้งถนนพญาสัจจาคีรีพบรถยนต์กระบะอีซูซุสีเทาจอดอยู่กลางถนนเลนซ้ายท้ายรถด้านขวามีรอยถูกชนจนยุบ และพบจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟ 125i สีขาวสภาพด้านหน้าพังยับและล้มทับร่างของนางสาวจารุวรรณภูมิแก้วอายุ 39 ปีซึ่งนอนแน่นิ่งกลางถนนมีแผลฉกรรจ์ที่บริเวณศีรษะเลือดออกปากและไม่มีชีพจร เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจยื้อชีวิตแต่นางสาวจารุวรรณทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ จากการสอบถามนายอนุชาสมบูรณ์ทรัพย์อายุ 32 ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านกล้วยปิ้งเล่าว่าตนเองได้จอดรถกระบะไว้ถนนหน้าร้านตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงเวลาเกิดเหตุเป็นช่วงที่ตนกำลังเข้านอนและมีฝนตกลงมา ต่อมาได้ยินเสียงดังสนั่นนึกว่าหม้อแปลงไฟระเบิดสักพักได้ยินเสียงคนเอะอะโวยวายหน้าร้านตนเองนึกว่าเป็นรถชนกันใกล้ๆร้านจึงออกมาดูแต่ก็พบว่าเห็นคนเจ็บนอนแน่นิ่งไม่ได้สติบนพื้นมีรถจักรยานยนต์ล้มทับอยู่จึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือในเวลาต่อมาลูกชายและแฟนผู้เสียชีวิตมายังที่เกิดเหตุและกอดศพร้องไห้ด้วยความเสียใจ นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรีรายงาน แม่ค้าขายผักสดตลาดสดเทศบาลเมืองเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเปิดเผยว่าราคามะนาวในระยะนี้มีการปรับราคาขึ้นทุกวันซึ่งวันนี้ราคามะนาวอยู่ที่กิโลกรัมละ120 บาทถ้าหากเป็นลูกลูกละ7 บาท และในช่วงเดือนหน้ามีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากเป็นหน้าแล้งและจะมีมะนาวออกผลออกมาน้อยซึ่งการที่ราคามะนาวแพงขึ้นอาจเป็นเพราะช่วงนี้ร้านอาหารเปิดทำให้ร้านอาหารต้องการใช้มะนาวมากขึ้นซึ่งราคามะนาวลูกละ7 บาทแบบนี้ทำให้บรรดาร้านค้าร้านอาหารร้านส้มตำเดือดร้อนซึ่งแต่ก่อนลูกใหญ่สุดลูกละไม่เกิน2 บาทซึ่งคาดว่าในปีนี้จะมีการขึ้นราคาไปอีกอย่างแน่นอนทำให้บางร้านจัดชุดขายเป็นกิโลกรัมอยู่ที่กิโลกรัมละ120 บาทแม่ค้าขายผักสดยังกล่าวอีกว่าที่ผ่านมาราคามะนาวเคยขึ้นไปถึงลูกละ10 บาทแต่ก็หลายปีมาแล้ว โดยปีนี้มีแนวโน้มราคาจะสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้พ่อค้าแม่ค้าต้องปรับตัวมารับเฉพาะขายพอในแต่ละวันเท่านั้นขณะที่ลูกค้าเองก็ลดกำลังซื้อลงจากเดิมเคยซื้อ50จนถึง100ลูกก็ลดลงมาเหลือเพียง50ลูกเท่านั้นและจะเลือกใช้อย่างอื่นมาทดแทนความเปรี้ยวของมะนาวแทนแต่ด้วยรสชาติอาหารจะเปลี่ยนไปไม่ได้ตามที่ต้องการแต่อาจจะใช้ทดแทนกันได้เป็นบางอย่าง อย่างเช่นส้มตำยำต่างๆข้าวผัดหรือน้ำจิ้มซีฟู้ดจะขาดมะนาวไม่ได้จะให้ไปใส่น้ำมะขามเปียกก็คงไม่ได้รสชาติก็ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน เจษฎาสิริโยไทยรายงาน วันนี้นายสมพงษ์ฟุ้งทวีวงศ์นายอำเภอพบพระจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีเปิดงานการเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด To be Number One อำเภอพบพระเพื่อรณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติดซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติมีทั่วทุกพื้นที่สร้างผลกระทบต่อประเทศทั้งทางตรงและทางอ้อม จึงควรสร้างความเข้มแข็งให้กับเยาวชนทั้งร่างกายและจิตใจภายใต้วิสัยทัศน์อำเภอพบพระเมืองหลากหลายทางวัฒนธรรมมุ่งนำสู่อำเภอ To be Number One ต้นแบบพัฒนาเยาวชนเก่งดีมีสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ด้วยภายในกิจกรรมมีหัวหน้าส่วนราชการตำรวจทหารองค์การบริหารส่วนตำบลกำนันผู้ใหญ่บ้านและแกนนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นบริเวณลานด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหน้าที่ว่าการอำเภอพบพระจังหวัดตาก ชวลิตวิกุลใจกิจรายงาน